เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer นะฮะแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Aion Age Thailand เกม 3D ฟอร์มยักษ์ความมันระดับ IMAX บน PC ของท่านนะฮะคือต้องบอกเลยนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกม Client ที่โหลดมาแล้วก็เล่นได้ไวมากๆนะประมาณ 1 นาทีเราก็เล่นได้แล้วอ่ะนี่ดูตัวละครผมเป็นไงซึ่งตัวละครผมตอนนี้เลเวลยังไม่เยอะนะเลเวล37เท่านั้นเองนะฮะดูความหล่อนะนั่งสมาธิเห็นไหมถ้าเกิดเราปล่อยตัวไว้เฉยๆตัวเราก็ได้ EXP เหมือนกันนะฮะใช่ว่าเราต้องไปตี monster เก็บเลเวลตลอดเห็นไหมเราปล่อยตัวไว้เฉยๆเราไปทำอย่างอื่นตัวเราก็ได้ EXP นะฮะชิวๆครับผมเล่นง่ายๆสบายๆนะก็เกมนี้ถ้าเกิดใครสนใจลองโหลดมาเล่นได้ฮะต้องขอยกให้เลยนะฮะว่าเกมนี้เป็นสุดยอดแห่ง PC Client เกมเลยก็ว่าได้นะฮะก็ระบบเนี่ยจะค่อนข้างเล่นง่ายนะจะเป็นเกม MMO ที่ค่อนข้างเล่นง่ายพอสมควรนะระบบต่างๆนะฮะก็นี่เห็นไหมเรามีปีกนะแต่ว่าตอนนี้เรายังใส่ไม่ได้เขาบอกว่าเลเวล51นะฮะเลเวล51เราถึงจะรับมาแล้วก็ใส่ได้นั่นเองนะแต่ว่าวันนี้เรายังใส่ไม่ได้ระบบพักนะฮะเราจะมีพักเป็นของตัวเองนะฮะนี่มีระบบสัตว์ขี่ด้วยนะนี่ถ้าเกิดเราวิ่งธรรมดาเนี่ยจะเท่จะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ใช่ปะนี่ถ้าเกิดเราจะไปไหนมาไหนกดเราจะไปไวๆเรากดตัว V นะฮะนี่ มีระบบสัตว์ขี่ด้วยเฟี้ยวฟ้าวบอกเลยนี่ม้านินมังกรหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ม้านินมังกรหรือว่าม้า demon เป็นไปทั่วเจการเล่นก็ไม่ยากนะภารกิจจะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะเรากดไปได้เลยฮะมันก็จะเขาเรียกว่ามันจะ navigator จะนำทางไปให้เองนะโดยที่เราไม่ต้องแบบมานั่งคำทางเฮ้ยคนนั้นโอ้โหสัตว์ขี่โคตรเท่เลยอะแมงปองอะนี่เรากดรับรางวัลฮะจากนั้นเนี่ยมันจะไปภารกิจต่อไปให้เลยนะฮะว่ามันทำอะไรเนี่ยมันก็จะไปตี monster อะไรให้เองเลยนะฮะนี่ฮะ ก็คือมีระบบ AI นะทำให้เรา bot ทำให้แบบเราใช้เวลาไปทำอย่างอื่นได้ถ้าเกิดเราไม่ว่างเนี่ยเอ้ยแม่เรียกปุ๊บอ่ะไม่เป็นไรเห็นไหมตัวเรามันตีให้เองนะฮะชิวๆครับง่ายๆฮะนี่พอมันเสร็จปุ๊บมันก็เอา quest ไปส่งให้นะเราก็กดรับถ้าเกิดเราไม่กดรับมันก็จะอัตโนมัติให้เองนะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดผมไม่ว่างไงผมไม่กดนะเห็นไหมมันก็จะอัตโนมัติให้เราเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ยมันบอกให้เราสร้างอุปกรณ์นะฮะนะจากอุปกรณ์เขียวๆธรรมดาของเรานะเราจะสร้างให้เป็นสีม่วงนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับผมนี่ฮะพลังของเราโหดแค่ไหนนะฮะเราดูได้จากมุมขวามุมซ้ายบนดิจะมุมขวาได้ไงล่ะมุมซ้ายบนจะมีพลังลบรวมของเรานะฮะมันจะบอกว่าเราเนี่ยโหดแค่ไหนนะ พวกเราเนี่ยจะโชว์พลังการอลังการรามกรสถานสุริจักรได้แค่ไหนนี่ผมพูดอะไรของผมวะเนี่ยอ่ะอันนี้ก็มาตีมอนนะฮะมันจะตีมอนให้เองอัตโนมัตินะ นี่ถ้าเกิดใครไม่ว่างที่จะตีมอนปล่อยตัวไว้เฉยนั่งสมาธิก็ได้รับเลเวลเหมือนกันเป็นไง อันนี้คือผมเล่นนี่ผมเลเวล39แล้ว40แล้วเฮ้ยผมอยากได้ปีกใส่จังเลยอ่ะ51รับรางวัลไปเลเวล42แล้วฮะเปิด skill ใหม่ด้วย มี skill ใหม่ด้วยเหรอเนี่ยโอเคกดรับไปเรื่อยๆฮะเราตาม quest ไปเรื่อยครับเลเวลเราเร็วมากๆเลยนะตีมอนสร้างอุปกรณ์ชั้นเยี่ยมนี่ฮะก็คือประมาณว่าถ้าเราไปตี monster ตัวนี้เนี่ยลงดันอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จะได้พวกของที่จะเอามาทำอุปกรณ์ให้เรานะฮะ นี่ตีมอนไปฮะตีมอนชิวๆชิวๆครับเรื่อยๆง่ายๆนี่ไงโอ้โหสวยงาม skill นี่ค่อนข้างโอเคเลยนะภาพเนี่ย คือระบบต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆเกมมือถือแต่ว่าแน่นอนเนาะเกมที่เล่นบนคอมอ่ะภาพมันก็จะได้อรรถรสภาพก็ได้สวยงามกว่าเกมมือถืออยู่แล้วนะฮะโอเค ภารกิจเสร็จแล้วไว้ทีหลังนะจ๊ะแล้วก็ไปส่ง quest เลยจ้า นี่เรียบร้อยเลเวล43เป็นที่เรียบร้อยผมจะเล่นให้จนกว่าจะได้ใส่ปีกเลยนะวันนี้นะฮะรับรางวัลไปเลย นี่ไงตีบอสตีบอสตีบอสอะโม่สิงเทียน <laughs> เปิด skill ใหม่อันนี้คืออะไรเนี่ยประจนภัยน่าจะเป็นระบบประจนภัยนะฮะ นี่ครับ <coughs> เหมือนผมจะเป็นหวัดเลยอะ ขี้มูกนี่ฟึดฟัดฟึดฟัดนะฮะแล้วก็เกมนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เก็บเลเวลอย่างเดียวนะก็จะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมอย่างเช่นกิจกรรมสวนผลไม้บอสซากโบราณแดนลับแล dungeon EXP บอสโลกที่ให้หลายๆคนเนี่ยไปช่วยกันต่อสู้อะไรอย่างนี้นะฮะสนุกนะสนุกนะถ้าเกิดเป็นเกมที่แบบว่าเล่นเพลินๆอ่ะสมมติว่ามือถือเราเล่นอีกเกมหนึ่งไว้แต่ว่าเราเกมนี้มันไม่ได้เล่นในมือถือไงเราก็บอทเอาไว้ในคอมก็ได้นะฮะคือเล่นเรื่อยๆกับเพื่อนก็ได้นะ ตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ8นะฮะชื่อนากามูระถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยอยาก add เพื่อนนะมาเซิร์ฟ8แล้วก็ add เพื่อนมาได้นะครับผมคือบางคนแบบชอบเกมที่มันค่อนข้างเล่นง่ายเนาะสะดวกสบายซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ไป let's go เลยตาม quest อะชิวๆนี่ไงแล้วบอสอะนี่ไงจอมทัพมังกรทมินจอมมังกรทมินจอมทัพมาจากไหนเนี่ยเจเอ้ยนี่ไงล่ะโอ้โหสวยฮะตายไป ภาพค่อนข้างลื่นไหลนะ ตอนนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดลองเพื่อนๆกดดูแบบ 60 fps นะฮะก็จะค่อนข้างรู้ว่ามันลื่นพอสมควรเลยนะฮะ โอเคไปตีมังกรฮะนี่ หมีมารมังกรเรา warp มาได้ฮะ เฮ้ยเจ้าเฮ้อเฮ้อ นะเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้ากรงเล็บพยัคฆ์คำลน <laughs> กรงเล็บพยัคฆ์คำลนนี่มันเหมือนเบเบดเลยนะเราตั้งชื่อท่าให้ด้วยนะนี่ก็คือจะให้ตี30ตัวนะฮะ ตอนนี้มันก็กำลังเก็บ quest ให้เราอยู่นะเราไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรนะฮะกด skill เองได้นะฮะ นี่แล้วนี่รับแค่เท่าตัวหนึ่งก็พอไว้ทีหลังนะจ๊ะ โอเคเราเสร็จแล้วเราก็ไปได้เลยนะฮะส่ง quest นะครับผม นี่ ฮัลโหลมาส่ง quest แล้วจ้า รับรางวัลจ้า นะมี cutscene ให้ดูด้วยนะภาษาไทยด้วยนะฮะมาดูซิว่าเลเวลเราจะ up หรือเปล่าเลเวล50แล้วอีกเวลหนึ่งอีกเวลหนึ่ง ตอนนี้ เวลขึ้นยังไงอุ้ยเกือบขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมก็กดตาม quest มาเรื่อยๆเลยนะไม่ได้ดูเลยนะว่า quest ให้ไปทำอะไรนะฮะ ถ้าเกิดใครที่อยากลองเสพเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ต้องกดไวอย่างผมนะก็ค่อยๆกดนะฮะ ท่านก็จะได้รู้ว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เป็นอะไรยังไงนะ ก็ค่อนข้างโอเคนะถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ไม่กินสเปคแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ โอเค ตัวเราวิ่งไปเองไงดีตรงนี้แหละ <laughs> ง่ายๆนะคือผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วไงพวกเกมเล่นง่ายๆพวกเกมแนวมือถืออะไรพวกนี้นะฮะเกมที่สามารถบอทได้นะครับผม นี่ถ้าเกิดมันขึ้นตรงนี้ก็คือพวกอาวุธของพวก อุปกรณ์ของเราสามารถอัปเกรดได้นะเรากดอัปเกรดไปเลยนะฮะนี่อัปเกรดหมดทุกอย่างคือมันอัปเกรดทั้งตัวเราเลยนะแล้วก็กดอัพไปรัวๆเลยฮะอัพไปรัวๆเลยนี่ โอเคฮะเราไป quest อันนี้เหมือนจะเป็น quest รายวันนะที่ผมกดมาเมื่อกี้ ก็คือมันจะมาตี monster ที่เขาให้เราจัดการแหละเนาะพอเราจัดการเสร็จเราก็จะได้พวกเงินพวก EXP เป็นของตอบแทนนะฮะ ก็ เข้าใจง่ายนะเข้าใจง่ายนะ นี่ไงล่ะนากามูระนะฮะชื่อผม <laughs> จะไม่ตั้งว่า Maser ละตั้งว่า Maser ที่ไรเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนขโมยชื่อตลอดเลยนะฮะ ผมเลยจะตั้งเป็นอย่างอื่นอย่างเช่น Maser อะไรเงี้ยมาเซอรี่อะไรพวกนี้เพราะว่า Maser นี่มีคนชอบแย่งชื่อผมไปตั้งอ่ะเจเสียใจมากเลยนะฮะ ตอนนี้ผมอยากเลเวล51แล้วอยากเลเวล51แล้ว ไอ้ เร็วๆหน่อย โอเค เลเวล51เรียบร้อยได้ปีกแล้วฮะใส่ปีกใส่ปีกเลยไหมล่ะ นี่เราใส่ปีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างนี้เราอัพปีกให้ได้ปะ ผมก็ยังไม่รู้ระบบอะไรมันมากนะเราก็เล่นพร้อมๆกันนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะสุ่มของอ่ะ สุ่มรางวัลภารกิจวิ่งรอบได้เป็นอะไรเนี่ย รับรางวัลนะฮะ เอาไว้ภายหลังดีกว่าโอเคโอ้โหดูมีปีกอ่ะเฮ้ยพวกนายมีปีกเปล่าเรามีปีกนะบอกเลยว่าโคตรเท่ นี่ warp ไปเลยดีกว่านะเราไม่ต้องวิ่งให้เมื่อยก็ได้นะเรากด warp ไปปุ๊บมันก็มาโผล่ตรงที่เราส่ง quest เลยนะฮะนี่ โอ้โหไอพวกนี้คนไม่มีปีกอะดูคนไม่มีปีกนะ เนี่ยเราคนมีปีกไง <laughs> โคตรเฟี้ยว นะ พูดแล้วก็ได้ใจเลยไงเรามีปีกไงแต่ว่าคนแถวนี้บอกเฮ้ยปีกอะเรามีตั้งนานละนี่เราก็มาตีนี้เฮ้ยทำไมคนนี้เขายังไม่มีปีกอะ คือเรามีไง หรือว่าเราไม่เห็นปีกของเขาวะเนี่ย <laughs> ปีกเท่มากนะฮะปีกแบบเป็นเหมือนปีกมังกรไฟเลยแหละ ค่อนข้างสวยเลยนะ นี่บอก damage ด้วยนะเวลาที่เราฟันเลยพวกนี้ โอเคเรียบร้อยนะฮะ quest รายวันก็เสร็จก็ระบบการเล่นเกมก็ง่ายๆประมาณนี้เนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกิจกรรมที่เราสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรากดไปตรงนี้เลยครับเพื่อเช็คว่าตอนนี้มีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมนี้นะครับสวนผลไม้ก็กิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผมลองเล่นแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างชอบมากๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นของฟรีให้เราเก็บเต็มไปหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเงินของอัปเกรดอะไรพวกนี้นะฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับก็มันจะมีสังเกตได้ว่ามันจะมีผลไม้ drop ตาม map นะฮะนี่อันนี้เราเอามาชี้สตรอเบอรี่นะนี่ได้ EXP ด้วยนะ ซึ่งผลไม้แต่ละอันเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีขนาดที่แตกต่างกัน อันนี้ก็ที่ผมเก็บเนี่ยก็จะเป็น <laughs> เพลงมันน่ารักไปไหนเนี่ยก็เป็นขนาดเล็กเนาะ เพลงน่ารักมากเลย เย่ เย่ <laughs> เดี๋ยวผมขอเบาเสียงก่อนนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเพลงมันดังไปเดี๋ยวผมอาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้ผมอาจจะลำบากเนาะ นี่ฮะก็จะเป็นไอ้พวกนี้ก็จะเป็นลูกท้อนะฮะลูกท้อนี่เก็บได้เราพยายามหาเก็บลูกที่ใหญ่ๆเนาะแต่ไอ้นี่ที่ผมเก็บนี่เป็นลูกเล็กนะฮะ ก็ยิ่งลูกใหญ่ก็จะให้เขาเรียกว่าเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างเยอะกว่าเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีขนาดกลางเต็มไปหมดแต่ว่าผมก็เก็บลูกเล็กไปนะเพราะว่าผมเนี่ยมักน้อยไงนี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่โอ้ย นี่เราเก็บไม่เอาเราเก็บตัวนี้ดีกว่าเก็บนี้ดีกว่าลูกใหญ่ลูกใหญ่ เก็บสับปะรดก็พอ <laughs> สับปะรดนี่เก็บว่าเราได้เงินนะนี่ได้ 20,000 เลยนะครับผมนี่เราก็วิ่งรอบๆแมปเนี่ยถ้าเกิดคนที่อยู่ตรงนี้แสดงว่ามีจุดเกิดเขาเรียกว่าผลใหญ่อยู่นะฮะ เราก็เหมือนจะมาแย่งที่เขาหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงอันนี้ลูกกลางนะลูกกลาง ของเราเราขอได้ไหม <laughs> มาขโมยอย่างเขาอ๋อเขาเอาไปแล้วอ่ะโอ้โหเสียใจเว้ย เพลงน่ารักอ่ะผมชอบจัง เดี๋ยวนี่ไงลูกใหญ่ลูกใหญ่นี่ไงรีบใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่โอ้แต่ไม่ทันนะ เจ้าที่เขาเอาไปแล้วเสียใจเสียใจ <laughs> นี่ฮะมันเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่แจกฟรีเนาะก็วันหนึ่งเนี่ยจะเปิดให้เราเข้ามารับของฟรีประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะประจำวันนะฮะ ก็นี่นะฮะเป็นรีวิวกิจกรรมคร่าวๆที่ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะเป็นกิจกรรมที่ผมเล่นและผมชอบมากนะครับผม <laughs> ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆให้คุณผู้ชมดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถโหลดเกมนี้มาเล่นได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ใส่ใต้คลิปนี้ไว้นะครับผมโอเคครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาคุณผู้ชมมาเพียงเท่านี้ก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมครับ